ครับอ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาสอนในเรื่องของ อาการ generate generate token นะครับสำหรับใช้ในการ copy นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ binary dot com นะครับแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับตามปกตินะครับ แล้วก็เลือก อตรงนี้ให้เป็นบัญชีจริงนะครับ บัญชีจริงจะขึ้นต้นด้วย ซี อาร์ นะครับ นะครับ demo จะขึ้นต้นด้วยตัว V นะครับ วี อาร์ ที เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลือกให้เป็นบัญชีจริงเท่านั้นนะครับ นะครับหลังจากนั้นเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาที่เมนู setting นะครับ setting นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ security and limit นะครับ อ่านะครับ หลังจากนั้นก็จะเจอหน้าหน้าตาพวกนี้นะครับ นะครับ โอเคซึ่งเราเราสามารถตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้จากในนี้นะครับ ค่าการกำจัด จำกัดการออกออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ มาดูนะครับในเรื่องของโทเค็นนะครับ ให้เรามาที่เมนู เอ พี ไอ Token ตัวนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมี ตัวให้กรอกตั้งชื่อโทเค็นอันนี้ตั้งตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา นะครับ ต่อไปนะครับเป็น choose scope choose scope ก็คือเป็นการอนุญาตให้ว่าโทเค็นนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกก็คืออ่านเทรดนะครับ อ่านก็คือเป็นพวก history ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เทรดแล้วก็สามารถเบิกถอนได้อะไรได้นะครับ อันนี้คือแอดมินก็คือปรับแต่งค่าได้นะครับ Trade information ก็ อย่างที่บอกคือมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเทรดตัวนี้ก็คือออกออเดอร์ออกและปิดออเดอร์ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ history นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราจะเทรดโทเค็นเพื่อที่จะ copy นะครับอของแอดเองนะครับ ก็ให้เรากดที่ read นะครับ read กับ trade นะครับ แค่ สอง ตัวนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาฟังก์ชันอื่นมาให้แอดนะครับ เพราะว่าไม่เอานะครับ นะครับ หลังจากนั้นเรากด create ได้เลยนะครับ พอ create ปุ๊บ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ลืมลืม ใส่ชื่อก่อนนะครับ อ่านะครับ สมมุติใส่ชื่อเป็น test copy นะครับหลังจากนั้นกด create อ่านะครับ ตัวนี้ก็จะมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่จะส่ง อาจจะต้องการมา copy นะครับของ แอดนะครับ ให้ส่งโทเค็นตัวนี้มาให้ นะครับ ขอให้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้เป็นโทเค็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะสามารถ อ่า copy ได้เลยนะครับ บัญชีก็จะตามของแอดนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเปิดเครื่อง ไม่ต้องอะไรเลยนะครับอยากเปิดเข้ามาดูก็คือเปิดเข้ามาดูยอดเงินอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ หรือต้องการสอบถามใดๆนะครับ ก็สามารถสอบถามได้มาในกลุ่มหรือว่าจะทักไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะครับ ซึ่งโทเค็นตัวนี้นะครับเพิ่มเติมนะครับโทเค็นตัวนี้สามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะของแอดหรือของใครก็ได้นะครับ อยู่ที่เรา เราจะให้ใครนะครับ แล้วก็จะอนุมัติให้ใครได้แค่ไหนบ้างนะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับการ generate token นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอเค สวัสดีครับ